เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 บริเวณชั้น 5 อาคารกระทรวงแรงงาน นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า จากสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอลและปาเลสไตน์ ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของแรงงานไทยที่เสียชีวิต และห่วงใยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิด โดยสั่งการให้กระทรวงแรงงานเร่งประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต จากการโจมตีด้วยจรวดโดยกลุ่มฮามาสที่โมชาฟโอฮัด เมื่อวันอังคารที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมา ในเมืองเอชโก ซึ่งอยู่ห่างจากฉนวนกาซาประมาณ 14 กิโลเมตร แรงระเบิดทำให้คนงานไทยเสียชีวิตจำนวน 2 ราย ได้รับบาดเจ็บสาหัส 1 ราย และบาดเจ็บเล็กน้อย 7 ราย
ผมเองก็ในนามกระทรวงแรงงานก็รู้สึกเสียใจนะครับ แล้วก็เสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต แล้วก็ให้ความเป็นห่วงกับคนไทยครอบครัวที่บาดเจ็บนะครับ ซึ่งทางกระทรวงแรงงานเองนั้นก็มีความพร้อมนะครับ ที่จะได้รับการประสานตลอดเวลา ถ้ามีเหตุจำเป็น ถ้าจำเป็นเราก็ต้องมีการประสานงานแล้วก็เคลื่อนย้ายคนไทยจากจุดตรงนั้น หรือจะนำกลับประเทศไทยนั้นเราพร้อมตลอดเวลาในส่วนนี้
ทั้งนี้ได้กำชับไม่ให้มีการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในพื้นที่ที่เสี่ยงภัย หรือเป็นอันตรายต่อแรงงานไทย และได้สั่งการให้ฝ่ายแรงงานไทย ประจำสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงเทลอาวีฟ ติดตามดูแลคนไทยที่ไปทำงานอย่างใกล้ชิดด้วย